คุณเคยหัวร้อนกับการดูอนิเมะปะผมเพิ่งประสบมากับเรื่องนี้สดๆร้อนๆเลยนะครับ การแก้แค้นของมาซามูเนะคุง MasamunekunNoRevenge ซีซั่น2ตอนที่ 11 อากิจังบอกเลิกมาซามูเนะเพื่อเปิดช่องโหว่ให้โยชิโนะได้ทำตามหัวใจของตัวเอง ให้เธอได้เป็นอิสระจากความเป็น maid สาวรับใช้ของอากิจัง ไปเลยโยชิโนะไม่ต้องมาเกรงใจฉัน เอาผัวฉันไปเลย What หักมุม อากิจังเป็นผู้หญิงที่ใจกว้างมากนะครับเนี่ย ตอนนี้ผมรู้สึกว่ามาซามุเนะกำลังโดน NTR จากใครก็ไม่รู้ ใครก็ไม่รู้จริงๆนะครับ อย่างโยชิโนะ ที่ผมไม่รู้สึกว่าเธอเป็นหนึ่งในตัวเลือก หนึ่งในคู่แข่งฮาเร็มรักสามเศร้าที่จะมาวัดกับอากิจังเลยอะจู่ๆบทของเธอก็โดดขึ้นมา ว่าตลอดเวลาที่ได้ทำอะไรด้วยกันฉันคบบอกแล้วว่า ฉันชอบเขา เจ้าขาหมู ผมรู้สึกว่าเธอเป็นแค่ตัวประกอบที่คอยช่วยเหลือพระเอกแค่นั้นน่ะถ้าจะให้ผมรู้สึกว่าเธอเป็นหนึ่งในความเป็นไปได้อย่างน้อยนะต้องหยอดบทของเธอมาตลอดทั้งเรื่องไม่ใช่จู่ๆก็โผล่มาแบบนี้ถ้าจะมาทางนี้นะครับก็ให้อากิจังกับโยชิโนะแข่งกันไปเลยแฟร์ๆดีกว่าว่ามาซามุเนะจะเลือกใครแต่สุดท้ายมาซามุเนะก็ไม่เอานะครับก็กลับไปคบกับอากิจังอยู่ดีตอนแรกผมเกือบจะทำคลิปออกมา3เรื่องนี้แล้วนะครับถ้าโยชิโนะเข้าวินจริงๆนะเหมือนแนว rom-com ฮาเร็มพวกนี้มันต้องหาคอนเทนต์ที่จะดึงกระแสก่อนจบอะซึ่งคุณได้ซีนแล้วนะครับแต่ซีนคุณแย่มากเลย มามองอีกมุมนึงมันก็เหมือนหักหน้าตัวละครโยชิโนะอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยคือตลอดมาเธอไม่มีบทเด่นเลยอะจนกระทั่งซีซั่น2ตอนที่11เนี่ยแล้วถูกปฏิเสธอีกเหมือนเอามาทำคอนเทนต์อยากจะหักมุมเฉยๆอะสุดท้ายก็เป็นได้แค่บันไดให้พระนางเขาเหยียบขึ้นไปตบหน้าน้องไม่ใยดีกันเลยอะอุตส่าห์บุกป่าฝ่าดงคุณทำร้ายผู้หญิงตัวเล็กๆไร้เดียงสาที่แสนจะน่ารักน่าทนุถนอมขนาดนี้ได้ยังไงครับเนี่ย จิตใจคุณทำด้วยอะไรครับ โอเคสรุปเลยมาซามุเนะคุงก็เป็นเรื่องที่ เขียนบท rom-com ไม่ค่อยจะดีนะครับเดี๋ยวก็จะฮาแบบฮารั่วๆไปเลยเดี๋ยวก็จะจริงจังแบบจริงจังแปลกๆและความเหลื่อมล้ำระหว่าง2โทนอารมณ์เนี้ยเนี่ยมันเกลี่ยไม่ดีเลยอะครับมันไม่มีตรงกลางกับเรื่องนี้มันจะทำอะไรก็ทำนะครับผมเพราะฉะนั้นก็เป็น rom-com ที่คุณดูแบบถอดสมองคุณอาจจะดูเอา moment น่ารักน่ารักกุ๊กกิ๊กของพระนางได้อยู่นะครับแต่ถ้าเรื่องนี้จะจริงจังเมื่อไหร่ก็ขอให้คุณกุมขมับเอาไว้เลยนะครับผม